สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Toyota Altis นะครับ ตัวนี้เป็นโฉม สองพันสิบสาม นะครับ ยังคงเป็น โฉมเก่านะครับ ใส่เป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้ว RE สามสิบ สีน้ำตาลนะครับ รัดด้วยยาง สองสองห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับ จัดทรงด้วยสปริงโหลด Silver นะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดูรอบคันนะครับ แล้วค่อยเราแล้วเราค่อยไปเจาะกับตัวล้อนะครับ นี่โหลดลงมา หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ กับล้อขอบ สิบแปด ก็จะ fitment ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของล้อตัวนี้จะเป็นขอบ สิบแปด กว้าง แปด นิ้วครึ่ง off สามสิบห้า ล้อจะไม่ล้นเลยนะครับ ยังอยู่ในซุ้มล้อเลยนะ แต่ต้องรัดด้วยยาง สองสองห้า สี่สิบ เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวติดนะ ยางมันจะดึงหลบนะครับ ตัวนี้ ส่วนของด้านหน้านะครับ ในส่วนของที่มันโหลดเนี่ย เดี๋ยวผมจะ เอานิ้วลองสอดเข้าไปดูนะครับ ว่าระยะมันจะเหลือกี่นิ้วสอด ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วมือผมนะครับ เนี่ยมือผมหลวมๆอ่ะ ยังได้อีกประมาณครึ่งนิ้วอ่ะ ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ล้อตัวนี้ตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องแปลงนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการบรรทุกอะไรนะครับ ลองดู สองนิ้วพอดีเป๊ะ หลวมๆเลยนะ ไม่หลวมนะครับ แต่ก็พอดีมากๆนะครับ ด้านหลังเป็นสองนิ้วพอดีเลยนะครับ กับ ชุดสปริง หนึ่งจุดห้า นิ้วของ Silver นะครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบตัวนะครับ รอบตัวรถเลยนะครับ ข้างหลังก็ไม่ล้นนะครับ ล้อก็ยังคงหุบอยู่ด้านในซุ้มนะครับ ล้อยาง เอาเป็นว่าล้อยาง ล้อตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ยาง บวกยางเป็น แปดพัน นะครับ สปริง จัดล้อพร้อมยางพร้อม สปริงลดไปเหลือ ห้าพัน ถ้วนนะครับ สปริงตัวนี้ ล้อ หมื่นสี่พันห้าร้อย ยางบวกยางตัวนี้นะครับ แปดพัน บาท แล้วก็บวกสปริงอีกเป็น ห้าพัน นะครับ จบที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เซตนี้ ที่เราเห็นด้านหน้าคือจบเลยนะครับ ล้อ สิบแปด พร้อมสปริงนะครับ เดี๋ยวไปดูล้อกันต่อนะครับ ใกล้ๆ ต่อที่ตัวล้อนะครับผมตัวนี้เป็นล้อลาย RE สามสิบ นะครับ เป็นงาน K โลโก้จะเป็นงาน K เลยนะครับ มีฝากลางให้นะครับ แล้วก็ตัวล้อจะเป็นสีน้ำตาล เอ่อ ก้านจะเป็นก้านยิงทรายนะครับ ขอบจะเป็นขอบไดนะครับ สีจะเป็นสีโทนอ่อนไม่เข้มมากนะครับ กำลังสวยนะครับ ดุมจะตรงรุ่น ห้ารูร้อย และ ห้ารูร้อยสิบสี่ ใส่ได้ทั้งคู่เลยนะครับ ซีวิกก็ใส่ได้นะครับ ตัวนี้ ใครที่อยากได้ล้อที่มันไม่เข้มมากก็ตัวนี้จบสวยเลยนะครับ รัดด้วยยางไทยนะครับ เป็นยางไทยกู๊ดไลท์นะ นี่นะครับ เป็นยางไทยกู๊ดไลท์นะครับ รหัสเป็น เอส เอ สามเจ็ด นะครับ ดอกยางก็จะเป็นลายแบบเรียบๆเงียบๆนะครับ ลายบ้านๆนะครับ มีริมกาดป้องกันขอบล้อนะครับ แต่ล้อตัวนี้มัน แปดจุดห้า ยางมันเลยโดนดึงนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะหลบเข้ามาในซุ้มนะครับ ทำให้เราขับแล้วตอนจำไม่ติดนะครับ สวยมากๆนะครับ กับสเปคล้อ สิบแปด กว้าง แปด นิ้วครึ่ง ออฟ สามสิบห้า จัด fitment ด้วยชุดสปริงโหลดตัวนี้ Silver นะครับ ถ้าราคาไม่ได้มีส่วนลดก็จะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดจัดล้อยางสปริงจะลดเหลือ ห้าพัน ถ้วนนะครับ เซตนี้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย จบเลยนะครับ ราคานี้คือราคาณปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โอเค ตัวล้อประมาณนี้โอเคนะครับ ผมก็ไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่มองหาล้อใส่นิสสัน เอ่อ Toyota Altis นะครับ แล้วก็ชุดสปริงโหลดอะไรพวกนี้นะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ มีทั้งขอบ สิบเจ็ด และ สิบแปด นะครับ ราคาแทบจะใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ โอเค นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ